สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พาเข้าครัวทำกับข้าว เย็นค่ะ วันนี้จะมาผัดหน่อไม้ใส่หมูสับนะคะ ก็จะมีเสียงหน่อยนะคะ <laughs> เสียงรบกวน เสียงรบกวนเขาคุยโทรศัพท์นะคะ ผัดง่ายๆนะคะ ก็จะผัดพริกแกง หน่อไม้ค่ะใส่หมูสับค่ะ น้องน้ำชาก็เล่นเกมค่ะ เปิดเพลง เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีหมูสับ หน่อไม้นะคะ ใบมะกรูดพริกนะคะ ผัดง่ายๆค่ะ เอาตามที่เรามีนะคะ ตาม ง่ายตรงนี้ ปกติก็จะเป็นหมูสามชั้นหรือหมูชิ้นนะคะ แต่วันนี้มีหมูบดนะคะ หมูสับ ก็จะใส่หมูสับนะคะ ใส่น้ำกะทิหน่อยนึงนะคะ ให้มันขึ้นสีนะคะ ดัดแปลงนะคะ ใส่น้ำกะทิ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ทั้งใบเลย พอหมูสุกแล้วก็ใส่หน่อไม้นะคะ ใส่หน่อไม้ หน่อไม้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ ทานกับข้าวสวยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีชูรสค่ะผงปรุงรสแล้วก็ รสดีค่ะ น้ำตาลพริกไทยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อันไหนจะอร่อย อันไหนจะอร่อยค่ะ ใส่ไปเลย จะออกหวานๆหน่อยนึง ใส่พริกไทยด้วยนะคะ จะใส่น้ำหน่อยนึง น้ำกะทินะคะ ปกติก็จะเป็นกึ่งแกงนะคะ สีแดงๆค่ะ หุงข้าวสวยร้อนๆค่ะ ตักราดข้าวสวยแล้วก็จะมีไข่ดาวนะคะ พร้อมไข่ดาว เดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับ รสชาติก็จะออกหวานๆหน่อยนึงนะคะ หวานๆเค็มๆหน่อยนึงค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บได้ก็อร่อยนะคะ แล้วมันก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็เลยจะใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดค่ะ พอดี หนักเค็มไปหน่อย ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ หน่อไม้ก็หน่อไม้ที่แบ่งไว้วันนั้นแหละค่ะ ที่ไว้แกงนะคะ แล้วก็มาแบ่งทำค่ะ แล้วก็ตักราดข้าวได้พร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูนี้กินง่ายก็เหมือนข้าวราดแกงที่เราไปกินนะคะ ตามที่ร้านเขาขายนะคะ นี่ค่ะ ใส่หมูสับ มีกุ้งก็ใส่กุ้งได้ค่ะ ไม่ต้องน้ำเยอะขลุกขลิกค่ะ น้ำขลุกขลิกค่ะ เราจะใส่กะทิด้วยนะคะ ปกติก็ใส่ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะกะทิ แต่ทีนี้เราอยากให้ขึ้นสีเนาะเคี่ยวให้ได้สี ก็จะสีทำให้อาหารเป็นสีสวยนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ว่าหน่อไม้เราต้มแล้ว แล้วก็หมูสับเป็น ชิ้นเล็กค่ะ ก็ทำให้สุกง่าย เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ราดข้าวสวยร้อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ทอดไข่ดาวสักหน่อยแล้วก็ตักผัดพริกราดข้าวเนาะ ผัดพริกราดข้าวก็อร่อย เสร็จไปแล้วค่ะมื้อหนึ่ง เรียบร้อยมื้อหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ